สวัสดีน้องๆ ชมรมเยาวชนรักศีลห้าทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เปิดเรียนมาเกือบครึ่งเทอมแล้ว เพื่อนๆน่ารักไหม แล้วเราน่ารักกับเพื่อนๆหรือเปล่า วันนี้พี่บิวมีเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้เราเป็นคนน่ารักมาฝากน้องๆค่ะ เคยได้ยินคำว่า ทานทำได้ใครก็รักไหมคะ เชื่อไหมว่าแค่เราคิดแบ่งปัน เราก็เป็นที่รักของทุกคนแล้วค่ะ พี่บิวจะเล่าเรื่องราวสมัยพุทธกาลเกี่ยวกับการทำทานให้ฟังนะคะ ชื่อเรื่องเศรษฐีพิชิตมาร ณ พระเชตวัน ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ถูกเทวดาห้ามไม่ให้ทำทาน แต่ก็ยังได้ให้ทาน จึงทูลเล่าคุณของตนแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ตรัสว่า เศรษฐีเป็นพระอริยสาวก ผู้มีศรัทธาไม่หวั่นไหว ไม่น่าอัศจรรย์ แต่บัณฑิตทั้งหลายในกาลก่อน เมื่อญาณยังไม่แก่กล้า ได้ถูกมารห้ามอยู่ก็ให้ทาน โดยยืนอยู่บนดอกปทุม ข้อนี้น่าอัศจรรย์ เมื่อเศรษฐีทูลอ้อนวอน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีต เศรษฐีผู้หนึ่งสร้างโรงทานแจกจ่ายอาหารชาวบ้านไว้6แห่ง คือที่ประตูทางเข้าออกของเมือง4แห่ง ใจกลางเมือง1แห่ง และหน้าประตูบ้านของตนอีก1แห่ง เมื่อชาวบ้านมารับอาหารก็ถือโอกาสให้ธรรมทานไปด้วย ได้ชักชวนผู้คนรักษาศีล5และศีล8ในวันพระ จนเช้าวันหนึ่ง ขณะที่คนรับใช้นำโภชนาหารรสเลิศเข้ามาหาท่านเศรษฐี ช่วงเวลาเดียวกัน ณ ป่าหิมพานต์ มีพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง นั่งสมาธิติดต่อกัน7วัน โดยไม่ได้ฉันภัตตาหารใดๆ ได้ออกจากสมาธิพอดีพลางคิดว่า วันนี้เราควรจะไปบ้านของเศรษฐีที่ตั้งโรงทานในเมืองพาราณสี จึงถือบาตรดินเหาะมาทางอากาศ แล้วเสด็จลงหน้าบ้านเศรษฐี เศรษฐีเห็นดังนั้น จึงรีบให้บริวารไปนิมนต์ แล้วรับบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้ามาโดยเร็ว พริบตานั้น มารผู้จมในบาปสั่นสะท้านคิดว่า พระปัจเจกพุทธเจ้านี้ไม่มีอาหารมา7วัน วันนี้หากไม่ได้อาหารอีก ท่านจะต้องมรณภาพ เราต้องทำพระปัจเจกพุทธเจ้านี้ให้พินาศไป และไม่ให้เศรษฐีได้บารมี มารปรากฏตัวขึ้น เนรมิตหลุมฐานเพลิงลึก 80 ศอก ไฟลุกโพลงโหมกระหน่ำร้อนแรงอย่างยิ่ง ร้อนยิ่งกว่าไฟในโลกมนุษย์ แสงโชติช่วงดุจอเวจีนรก มารแสดงตัวยืนในอากาศ บุรุษผู้มารับบาตรเห็นหลุมเพลิงน่ากลัวสุดประมาณ จึงลนลานวิ่งกลับมาเล่าให้ท่านเศรษฐีฟัง เศรษฐีก็รู้ทันทีว่า วันนี้มารต้องมาขัดขวางทานบารมีของเรา แต่มารไม่รู้เลยว่า แม้มีร้อยมาร พันมาร แสนมาร ก็มิอาจทำใจเราให้หวั่นไหวได้ ดีละ วันนี้จะรู้กันว่ามารหรือเรามีกำลังมากกว่ากัน เศรษฐีถือถาดอาหารเดินออกไปไม่ครั่นคร้าม ไปยืนอยู่เหนือถาดหลุมเพลิง แล้วมองดูพระปัจเจกพุทธเจ้า กล่าวอาราธนาว่า ถึงศีรษะข้าพเจ้าจะดิ่งลงหลุมเพลิงนี้ ก็ไม่มีการหวนกลับเป็นอันขาด ขอท่านได้โปรดรับอาหารที่ข้าพเจ้านำมาถวายนี้ด้วยเถิด กล่าวจบก็วิ่งฝ่าหลุมเพลิงอันโชติช่วง พริบตานั้นเอง ดอกบัวใหญ่เบ่งบานเต็มที่ ปรากฏผุดขึ้นที่หลุมเพลิงรองรับเท้าท่านเศรษฐี ยังมีเกสรบัวขนาดใหญ่ผุดขึ้นเหนือศีรษะเศรษฐี โปรยละอองทองออกมาจนทั่วร่างเศรษฐี พระปัจเจกพุทธเจ้ารับโภชนะแล้วอนุโมทนา โยนบาตรขึ้นไปในอากาศ แล้วเหาะกลับสู่ป่าหิมพานต์ ท่ามกลางมหาชนที่มามุงดูอย่างอัศจรรย์ใจ ในที่สุดมารเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แล้วหายวับกลับไป อานุภาพบุญประจักษ์แก่สายตามหาชนเช่นนี้ เศรษฐีจึงได้โอกาสยืนแสดงธรรมอยู่บนดอกปทุมวิเศษ พรรณนาถึงทานและศีลด้วยความปิติท่วมท้น จนมหาชนต่างพากันทำทานสั่งสมบุญ ลาโลกแล้วได้ไปพักในเทวโลกกันทั่วหน้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประชุมชาดกว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าในกาลนั้นได้ปรินิพพานแล้ว ส่วนพาราณสี เศรษฐีผู้ทำมารให้พ่าย แล้วยืนบนดอกปทุม ถวายบิณฑบาตแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า คือเราตถาคตแล จากชาดกเรื่องนี้ เศรษฐีต้องสละชีวิตสู้ คือยอมตายก็ไม่เลิกการให้ทาน ผู้รักการให้ได้เช่นนี้ ต้องไม่เป็นคนขลาด อ่อนแอ และต้องมีจิตกล้าหาญด้วย จึงจะได้นิสัยเช่นนี้มาครอง นิสัยไม่เลิกให้ทานเมื่อพบพานอุปสรรคแม้ต้องตาย จึงนับเป็นนิสัยในวิถีนักสร้างบารมีที่นับเนื่องเข้าในหมวดทานบารมีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องเศรษฐีพิชิตมารขอให้เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆรักในการทำทาน รักในการแบ่งปัน จะได้เป็นที่รักของทุกคนกันนะคะ